สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับไลฟ์สไตล์คนบ้านนอกครับ เช้ามา ทำอะไรในช่วงที่แดดกำลังอ่อนๆครับ ยังไม่ร้อนเกินไป มา นี่ครับ ขึ้นแล้วเป็นบางส่วน มาตามมา มา มา ปลูกไว้ก็ไม่ได้กินลูกกินผลครับ ตัด ให้มีบริเวณ ทำพืชผักสวนครัวอย่างอื่นได้ครับ ต้นแล้วก็เอาไปใส่ แปลงนาครับ เพื่อให้เป็นปุ๋ยในที่นา อันนี้ไม่ใช่จอมหยุดนะครับ นี่ครับผู้ช่วย ตาแองครับวันนี้ ตา
อืม
วันนี้ตาไม่เมาครับ ก็ มีประโยชน์ครับ
โอ้ยเอาอยู่กับกอง
ครับ
เอาไว้ดิดูฟันบ่
เอา
มันบ่เป็นตาเอาบ่
แค่สีบุกีน
โอ้ บ่กินก็ไว้ถ้าฟันให้ไก่
นี่แหละครับคนมานอกก็
ถ้าฟันให้ไก่
ทำมันละนิดมันละหน่อยครับ นะหันไปหายายแต๋วหน่อยเขาอยากพูดเออ หันให้ครัวยายแต๋ว เรียวๆครับเรียวๆไม่มีการตัดต่อนะครับ คุณเหมียว กระเบาฟังเบาซื้อซองนี่ นี้ก็ กะว่าจะเอานี่แหละครับ รถเดียวพอ เต็มท้ายแท็ก เดี๋ยวแดดก็ออกนะครับร้อนพอ โอเคครับประมาณนี้ครับ ไป